สวัสดีครับให้บริการเสร็จอีกบ้านแล้วครับผมเดิมทีเปิดปิดไม่ได้นะฝืดมากแล้วก็ ลูกล้อตกรางด้วยครับเวลานี้ซ่อมเสร็จนิ้วก้อยเช่นเคยเลย ถ้าซ่อมแล้วไม่ลื่นแบบนี้ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยนะครับอุปกรณ์ผมรับประกันให้10 ปีด้วยครับผม นิ้วก้อยดันนะอืด อีกทีหนึ่ง โอเคขอบพระคุณครับ